บุญเหลือ ดอกไม้เหล็กแห่งลำน้ำชี เรืองแสงอ่อนของยามเช้า แสงอาทิตย์แรกแห่งฤดูแล้ง ปีพศสองพันสามร้อยหกสิบเก้า ยังไม่ทันจะท่าปลายชายคาบ้านโคราช เสียงฝีเท้าทหารก็ย่ำเข้ามาพร้อมกลิ่นฝุ่น และความหวาดกลัวที่แผ่ซ่านทั่วเมือง ผู้ใดขัดขืนจะถูกประหาร พวกเจ้าถูกนำไปยังเวียงจันทร์ตามบัญชาของเจ้าอนุวงศ์ เสียงของแม่ทัพลาวก้องกลางลานวัดโคราช คนแก่เด็กหญิงชายถูกจับมัดเป็นแถว ทหารลาวนับพันเดินเรียงราย ประชาชนกว่า แปดพัน ชีวิตถูกขับต้อนออกนอกเมือง ท่ามกลางผู้คนเหล่านั้น หญิงสาวร่างเล็ก ใบหน้าเรียบนิ่ง แต่แววตากร้าวแกร่ง นางมีชื่อว่า บุญเหลือ บุญเหลือเป็นหญิงสาวชาวโคราช ผู้มีสติปัญญาและไหวพริบเฉียบคม เป็นญาติห่างๆของคุณหญิงโม หรือท้าวสุรนารี เจ้าเมืองโคราช ผู้เป็นภรรยาของพระยาสุรนารีศรีนครราช ขุนนางเมืองนี้ นางเติบโตในครอบครัวพ่อค้าชาวเมือง เรียนรู้วิชาหุงหาเลี้ยงชีพ และรักษาชีวิตในยามศึก สตรีไทยในยุคนั้น แม้ไร้ดาบ แต่บุญเหลือไม่เคยหวาดกลัวต่อคำว่าศึกสงคราม เมื่อกองทัพของเจ้าอนุวงศ์บุกเข้ายึดเมืองและกวาดต้อนประชาชนกลับเวียงจันทร์ ท่านหญิงโมและบุญเหลือถูกพาเป็นเชลยไปด้วยกัน ค่ายพักของขบวนเชลย หยุดลงที่ลำน้ำชี ริมแม่น้ำสายหนึ่งที่ทอดยาวกลางทุ่งอีสาน บุญเหลือสบโอกาสกระซิบบอกท่านหญิงโมว่า หญิงบ้านเรานั้นแม้ไม่มีดาบ แต่ก็มีมือที่หยาบกร้านพอจะสู้ไหว ในยามที่ทหารลาวเผลอ เธอแอบรวบรวมสตรีชาวเมือง วางแผนซ่อนมีดเล็ก ก้านสาก ขวานซุง ใต้เสื่ออาหารและห่อผ้า ทำเป็นของใช้เดินทาง หญิงหลายร้อยคนเริ่มฝึกซ้อมเงียบๆ ใช้ขวานตัดไม้ หัดฟาดปลายสากเสมือนดาบ ท่ามกลางเงาสายลมและเสียงน้ำไหล คืนหนึ่ง ขบวนเชลยหยุดพักที่หาดทรายริมลำน้ำชี ทหารลาวตั้งค่ายพักโดยมิได้ระวัง ไฟจุดไว้เพื่อหุงหาอาหาร แต่ไฟในใจหญิงชาวโคราชนั้นแรงยิ่งกว่า เมื่อเสียงนกแสกขานเรียก สัญญาณเริ่มต้นก็ดังขึ้น เสียงโห่หญิง เสียงฝีเท้าพล่าน เสียงขวานฟาดลงหลังทหารผู้หลับไหล เสียงร้องโหยหวนของพวกที่ประมาทหญิงบ้านโคราช บุญเหลือคือผู้นำหน้า มือขวากำด้ามมีด มือซ้ายฟาดสากเข้าใส่ทหารลาว นางวิ่งไปยังเต็นท์แม่ทัพ จุดไฟเผาเสบียง และปลุกผู้ชายให้ตื่นขึ้น ในไม่กี่ชั่วโมง กองทัพเวียงจันทร์ก็แตกพ่าย ขบวนเชลยกระจัดกระจาย ชาวบ้านหลบหนีกลับโคราชได้มากมาย และเพียงไม่นาน กองทัพสยามของสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาประยูรวงศ์ก็ยกทัพตามมาสมทบจนขับไล่ทหารลาวออกจากแผ่นดินได้ คุณหญิงโมได้รับการแต่งตั้งเป็นท้าวสุรนารี ได้รับพระราชทานยศอย่างสมเกียรติ แต่ชื่อของบุญเหลือกลับเลือนหายจากพระราชพงศาวดาร ไม่มีบันทึก ไม่มีเหรียญตรา มีเพียงเรื่องเล่าจากปากลูกหลาน ณ ศาลเล็กๆหลังวัดในโคราช บางผู้เฒ่ายังเล่าว่า นางสาวบุญเหลือคือผู้จุดไฟให้หญิงบ้านนี้รู้จักคำว่ากล้า ไม่ต้องรอใครสั่ง ปัจจุบันชื่อของเธอได้กลายเป็นชื่อของโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ในนครราชสีมา เป็นอนุสรณ์ถึงหญิงผู้กล้าที่เคยปลุกบ้านเมืองให้ตื่นขึ้นมาสู้ด้วยความคิดและมือเปล่า ในเงาท้าวสุรนารียังมีแสงของหญิงสามัญชน ผู้มิได้รอให้ใครมามอบเกียรติ แต่ได้สร้างมันขึ้นด้วยมือของตนเอง เธอคือบุญเหลือ